สวัสดีครับอยู่ผมนายกิตตินัทจำสิทธิ์ครับวันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับ ระบบน้ำเพื่อการเกษตรนะครับผม ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เราชมรับฟังกันได้เลยครับ วัตถุประสงค์นะครับ เพื่อศึกษาระบบน้ำสำหรับการเกษตร แล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับการติดตั้งของระบบน้ำเพื่อสำหรับการเกษตรนะครับ แล้วก็เรียนรู้หน้าที่ของระบบสำหรับการเกษตรนะครับ ว่าระบบมันมีอะไรบ้างนะครับผม ระบบน้ำมีอยู่หกรูปแบบนะครับ หนึ่ง ระบบน้ำแบบสปริงเกอร์ สอง ระบบน้ำแบบมินิสปริงเกอร์ สาม ระบบปล่อยน้ำแบบ ทางผิวดิน สี่ ระบบน้ำเวียน ห้า ระบบน้ำหยด หก ระบบน้ำพุ่งนะครับผม ระบบน้ำแบบสปริงเกอร์ครับ เป็นระบบน้ำที่คล้ายคลึงกับระบบน้ำแบบมินิสปริงเกอร์ มาต่างกันตรงที่หัวจ่ายมีขนาดใหญ่กว่า สายน้ำไหลออกและไม่แรงมาก เหนือสายฝนเบาๆนะครับผม ระบบน้ำแบบมินิสปริงเกอร์ครับ จะให้ใช้หัวจ่ายขนาดเล็กบริเวณปลายทางที่มีน้ำไหลออกไว้ทางท่อเพื่อให้น้ำพุ่งออกมานะครับ ระบบปล่อยน้ำทางผิวดินนะครับ เป็นการทำทางด้วยดินหรือช่องดินที่ซึ่งทำใช้การปรับพื้นดินในการเป็นร่อง หรือจะใช้ ไหลที่สูงสู่ที่ต่ำและนำจากไหลตามทิศทางนะครับผม ตามภาพเลยนะครับ ระบบน้ำเวียนครับ เป็นระบบน้ำที่เป็นวงกว้าง ในการทำเกษตรไม้ใหญ่ต้องอาศัยการรดน้ำ ในวงกว้างนะครับ แต่ในไม่สามารถทำกำหนดทิศทางของสายได้อย่างแม่นยำครับ ไม่รู้ว่าสายน้ำไปทางไหน มันจะเป็นวงกลมรอบๆครับ ระบบน้ำหยดนะครับ สามารถ ต่อท่อและเจาะเป็นรูเล็กๆเป็นระบบระยะระยะแบ่งเป็นช่วงที่เท่าๆกัน และเป็น น้ำให้หยดออกมานะครับ เหมือนสายต่อตรงครับ ให้น้ำพุ่งออกมา ระบบน้ำพุ่งนะครับผม ที่วางท่อน้ำขนาดกับพื้นดินตามแนวที่ปลูกพืชจะพืช ที่จะทำการเจาะรูที่ท่อเป็นรูขนาดเล็กๆเพื่อสูบ เพื่อเนิมน้ำหรือใช้ประปาดานเปิดมาจะมีน้ำพุ่งออกมาในทิศทางตามนะครับ ตามทิศทางที่เราเจาะรูไว้เล็กๆครับน้ำก็จะพุ่งออกมา ถ้าเราเปิดแล้ว ผลงานนี้เป็นส่วนของรายงานวิชาสัมมนาทางด้านช่างกลเกษตรนะครับผมเสนอนาย Kru watin ครับ กวนนอกนะครับ เพื่อเผยแพร่ให้คนที่สนใจนะครับผม ก็ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากจะถามอะไรก็ ถามได้นะครับผม